สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ ห้า นี้นะครับ เราก็จะมาติดตั้ง Composer กันนะครับ เอ่อ Composer ใน Linux ผมก็ไม่เคยติดตั้งมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อน Composer นะครับ ใน Linux ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับ เคลียร์ DOS กันเลย ไม่ใช่ DOS นะ Terminal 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 นะครับ ตัวนี้แหละ นะครับ จะผ่านหรือเปล่านะครับ เรามาลองกันดูอ่ะ ได้หรือเปล่าอ้าววางไป ตาดึงดึงตึงตั้ง มันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้ตั้งตั้งแพ็กเกจตัวนี้นะครับ อืมหรือว่าเขาบอกว่าอ๋อตัวนี้ don't have a cur cur อะไรไม่รู้เนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ เขาก็บอกงั้นอยู่แล้ว ก็ลองความโง่ให้ตัวเองให้คนอื่นเขาดูนะครับ ติดอีกละโอ้ยมั่ว อืมคำนวณสีก่อนอ่าโอเคเอาใหม่ นะครับ กดมาอ่า มาลองดูกันนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นหัวหรือก้อยนะครับ อ่าโอเคผ่านนะครับ เฮ้ยช้าจังเลย Composer นะครับก็คือส่วนรวมแพ็กเกจของเอ่อของ PHP ไว้นะครับ อ๋อดันไปเก็บไว้ตรงนี้ ดูอย่างนี้นี่เดี๋ยวขอเปลี่ยน path กันนะครับ cd นะครับเอ่อว่านะครับ ว่านะครับแล้วก็ build แล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ขอไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันไปนั่งในเพจนะครับเนี่ยเห็นว่า home นะครับเราก็ไปดูดิ ก็ไปดูที่ home นะครับ ชื่อผม อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเต็มเลย ลบก็ไม่ได้เนี่ย <laughs> ลบไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดนล็อกอยู่ ต้องใช้คำสั่งลบเอา ฉะนั้นก็ปล่อยไว้ตรงนี้แหละครับ ไม่เป็นไร คงไม่เปลืองพื้นที่เท่าไหร่ ครับโอเคเราได้เรียบร้อยละ เราได้ Composer มาละนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ Composer ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาติดตั้ง Laravel กันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็ complete ไปแล้วนะครับ สำหรับบทเรียนที่หนึ่งก็ complete ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการเตรียม ระบบสำหรับการเขียนโปรแกรมที่ผมจะเขียนนี่นะครับอ๋อโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับการติดตั้ง Laravel นะครับ มันแน่ๆครับคลิปหน้าเพราะผมก็ไม่เคยติดตั้งบน Linux มาก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ